ต่อไปเฉลย ชนิดที่สองนะชนิดสองคือไม่แตกต่างกันเนาะ ไม่แตกต่างกันทั้งหมดด้วยนะคำว่าไม่แตกต่างกันทั้งหมดมีความหมายว่าก็คือเหมือนกัน บางตัว นะ หรือซ้ำกันบางตัวนั่นเอง เฉลย ตรงนี้นะ เฉลยวิธีการเรียงสับเปลี่ยนเชิงเส้นนะหรือเส้นตรงนะชนิดที่สอง ชนิดสองชนิดสองคือ สิ่งของ ที่ไม่แตกต่างกัน มีสูตรอยู่ตรงนี้นะ คำว่าไม่แตกต่างกัน บางส่วนเหมือนกันก็คือ P ซ้ำ มี P ซ้ำ ถ้า มีสิ่งของอยู่ n สิ่งในจำนวนนั้นมี n หนึ่งสิ่งเหมือนกัน n สองสิ่ง เหมือนกันเป็นกลุ่มที่สอง nk สิ่งเหมือนกันเป็นกลุ่มที่สามโดยที่ n หนึ่งบวกถึง nk เท่ากับ n นะจำนวนวิธีการเรียงสิ่งของที่ซ้ำตรงนี้เนาะสูตร สิ่งของที่ซ้ำหรือเหมือนกันบางส่วน คือไม่แตกต่างกันทั้งหมดนั่นเองสูตรก็คือ n fact เท่ากับ n หนึ่ง fact n สอง fact n สาม fact เนอะตรงนี้คูณกันมันก็คือทั้งหมดนะตรงนี้คือทั้งหมด ซ้ำคูณซ้ำคูณซ้ำหารด้วยคูณซ้ำนะ อันนี้ก็เหมือนกันนะ ดูจากรูปนะอันนี้คือเหมือนกันอันนี้คือเหมือนกันอันนี้กับนี้ไม่เหมือนกันนะ อ่าไม่เหมือนกันช่องนี้กับช่องนี้ไม่เหมือนกัน นี่เพราะฉะนั้น เราก็จัดจัดได้ ก็เข้าสูตรนี้เลยเนาะ นะเข้าสูตรนี้เลย ดูเฉลยแบบแฟลชนะ ข้อหนึ่งบอกว่ามีหนังสือคณิตศาสตร์อยู่สามเล่ม อังกฤษสองเล่มไทยหนึ่งสี่เล่ม บอกว่าถ้าถือว่าหนังสือวิชาเดียวกันไม่แตกต่างกัน แล้วจะจัดเรียงหนังสือทั้งหมดบนหิ้ง ได้กี่วิธีตรงนี้ตรงคำถามเนอะตรงนี้ให้มองว่ามันเป็น P หรือ C ถ้ายังมองไม่ออกก็ไปอ่านจุดซ้ำอีกครั้งหนึ่งวิธีจัดได้ จัดได้ชนิด อันนี้คือรูปแบบของการจัดถ้ามองนะ ชนิดสองคือไม่แตกต่างกันทั้งหมด คือต้องมีซ้ำนั่นเองเพราะฉะนั้นตรงนี้ ซ้ำนะสามซ้ำสองซ้ำนะ แล้วก็สี่ซ้ำได้เก้าเก้าแฝกเกินสามซ้ำสองซ้ำสี่ซ้ำ ตรงนี้ผมเขียนหมายเหตุในข้อหนึ่งนะถ้าเปลี่ยนคณิตศาสตร์สามเล่มทุกเล่มให้ให้มันต่างกันอังกฤษก็ให้ต่างกันและไทยก็ให้ต่างกันถามว่าจะทำได้กี่วิธีผมเปลี่ยนโจทย์นะ ต่อไปเป็นข้อสองนะ มีหลอดไฟสีขาวสี่หลอดแดงห้าหลอดน้ำเงินหกหลอด ต้องการนำหลอดทั้งหมดนี้ไปประดับตามรั้ว แนว แนวเส้นตรงนะคำว่าแนวเส้นตรงก็คือบอกค่า P เนอะ นะบอกค่า P แต่ถ้าไม่บอกเป็นแนว ก็หยิบมาอะไรก็ได้ นะก็จะเป็นค่า C บอกว่าประดับได้กี่วิธีที่แตกต่างกันเมื่อหลอดไฟสีเดียวกันนี่ก็บอกสีเดียวกันนะ สีเดียวกันไม่แตกต่างกันก็คือ อ สีขาวสี่หลอดก็คือเหมือนกันนะ แดงห้าหลอดก็เหมือนกันนะตรงนี้ เริ่มจากคำถามตรงนี้เนาะ หาคำถามก่อนตรงคำถามแล้วเราให้มองว่าตรงไหนเป็นค่า C หรือค่า P เนาะ จะใช้ C หรือ P สีขาวสี่คือซ้ำสี่อ่าแดง แดงห้าซ้ำห้าน้ำเงินหกซ้ำหกแต่คำว่าแนวเส้นตรงนี้ก็คือจัดแบบ P นะ แบบเส้นตรง อ่า P แบบเส้นตรงไม่ใช่ P แบบวงกลมนะ ตรงนี้คือ P และจาก star สอง star นี่ บอกว่าซ้ำนี่สอง star ไหนนี่ตรงนี้บอกว่าซ้ำตรงนี้ บอกว่าซ้ำกัน จึงใช้สูตรซ้ำเพราะฉะนั้นจัดได้เป็นในกรณีซ้ำก็คือสิบห้าส่วนสี่ สิบห้า fac ส่วนสี่ fac ห้า fac ไปเรื่อยๆตรงนี้ คำถามที่หนึ่งนะอันนี้ผมทำเองเนาะ บอกว่า ในจุดข้อสองนี่ถ้าแก้จุดเดียวสมมติว่าให้แก้จุดเดียวคือแค่ตรงว่าแนวเส้นตรง ซึ่งเดิมใช้ P อยู่เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นนะไม่รู้อะไรตรงนี้นะ แต่แปลความได้สี่ถามว่าจะจัดได้กี่วิธี อ่ะ ต่อไปเนะ อ่าถ้าจัด P แบบวงกลมนะ อันนี้คือเนื้อหา ที่ควรจะเรียงกันนะแบบวงกลมเนี่ยเชิงกลมหรือวงกลมนะ อ่า สิ่งของที่แตกต่างกัน n สิ่งนะถ้าจัดต้อง fix ตัวหนึ่งตรงนี้ fix ตัวหนึ่งก็ลบหนึ่งเสียเพราะฉะนั้นจัดแบบวงกลมได้แค่นี้วิธี หลักการก็คือหาหนึ่งตำแหน่งอ่าตรงนี้แล้วก็ fix ตรงนี้ผมเขียนไว้แล้ว fix แล้วจัดใช้สูตรก็คือ n ลบหนึ่งแบบวงกลมนั่นเอง ดูตรงเฉลยข้อหนึ่งนะ นักเรียนชายสามหญิงสามนะนั่งรอบโต๊ะกลม ซึ่งมีหกที่นั่งโดยที่นักเรียนชายนั่งติดกัน หมดและนักเรียนหญิงนั่งติดกันหมดตรงนี้ถามว่าจะจัดให้นั่งได้ทั้งหมดกี่วิธีตรงนี้ยากมากนะข้อนี้ยาก นะหลักการก็คือให้หาแหละนี่หลักการก็คือให้หาว่าเป็นวงกลมไหม นะถ้ามันเป็นวงกลมเราก็ fix ไว้และใช้สูตร n ลบหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็เคลื่อนนี่เคลื่อนขัดตัวนอหนูนะเคลื่อนไปเรื่อยๆให้ครบ นี่วิธีวิธีทำเนาะ วิธีทำก็คือเริ่มต้นด้วยแล้วดูโจทย์ก่อนเนาะ เริ่มต้น นี่นี่คือจุดเริ่มต้นด้วยนี่ที่คำถามเนอะจะใช้ C หรือ P จึงกลับไปอ่านโจทย์อ่าแล้วพบว่าโต๊ะกลมจึงใช้ P ไม่ใช่ใช้ C เนอะ อ่าและบอกพบต่อไปก็พบว่าชายต้องนั่งติดกัน แล้วก็หญิงต้องนั่งติดกัน ตรงนี้ชายนั่งติดหญิงนั่งติดเราก็ต้องเขียนรูปตรงนี้เขียนรูป แล้วก็ fix นะหลักการคือแค่นั้นนะ อ่าตรงนี้ผมเขียนว่าจำ บอกว่าเมื่อเจอคำว่าวงกลมต้องยึดหลักวงกลม ใช้หลักการของวงกลมคือข้อความข้างบนนะเมื่อกี้นะบอกว่าหา fix ไว้หนึ่งตัว นะ นี่เริ่มทำนะ ตรงนี้ fix ไว้หนึ่งตัว ผมเขียนว่ากรณีที่หนึ่งใช้ อ่าโอ้อันนี้นะ เป็นชายหนึ่งนะ ตำแหน่งของชายชายชายและหญิงหญิงหญิง นะเพราะฉะนั้น fix ตัวนี้ไว้ fix ตัวนี้ไว้ก็ได้เท่าไหร่ อ่าหกลบหนึ่งก็ได้ห้าเอ้ยไม่ใช่หกลบหนึ่งนะ fix ตัวนี้ไว้ ถ้ามัน ต่างคนต่างอยู่อันนี้อยู่ชุดหนึ่งอันนี้อยู่ชุดหนึ่งเพราะฉะนั้นจัดเฉพาะชายชุดหนึ่งจัดเฉพาะหญิงชุดหนึ่งหลักการก็เอาชายกับหญิงมามาลบเอ้ยมาคูณกัน หลักการคือแค่นั้นนะ นะเพราะฉะนั้นกรณีที่หนึ่ง นะเพราะฉะนั้นกรณีที่หนึ่งก็คือ กรณีที่หนึ่งใช้ชาย เป็นหลักอยู่ในตำแหน่งของชายอ่านี่ชายหนึ่งนะชายหนึ่ง star แล้วยุ่งเอออย่าอย่าไปยุ่งกับอะไรนะ เขาบอกว่าชายต้องติดกันเพราะฉะนั้นเอาเฉพาะชายอย่างเดียว เพราะฉะนั้นตรงนี้ชายนี่ข้อความที่ชายต้องต้องติดกันนี่ข้อความนี้เนาะ ชายต้องติดกันเพราะฉะนั้นใช้เฉพาะชายตรงนี้ แล้ว fix หาเฉพาะชาย หลักการก็หาเฉพาะชาย หญิงอย่าไปยุ่งมันนะเพราะฉะนั้นหลักการเพราะฉะนั้นตรงนี้ได้เท่าไหร่ หาเฉพาะชายตรงนี้ขั้นที่หนึ่งตรงนี้ ตรงนี้นะ ตรงนี้ก็บอกว่าชายชิดกันนะเพราะฉะนั้นหลักการก็คือ fix นะ fix ชายแล้วหญิงอย่าไปยุ่งมันนะ ตรงนี้ขั้นที่หนึ่งก็คือ fix ชายตรงนี้ หลักการก็คือ fix ชายเพราะฉะนั้น fix ชายก็คือห้ามไปยุ่งกับหญิง เพราะว่า ชายเป็นก้อนหนึ่งหญิงเป็นก้อนหนึ่งเพราะฉะนั้นชายก็คือสามลบหนึ่งก็ได้สองวิธี อ่าจบแล้วตรงนี้ ส่วนของหญิงก็จัดเฉพาะหญิง อ่า ตรงนี้ ขั้นตอนที่สองนะ หญิงก็จัดเฉพาะหญิง จัดได้เท่ากับสาม fac ในกลุ่มนี้นะ กลุ่มนี้ เพราะฉะนั้นข้อความที่บอกหญิงอยู่ติดกันนี่ ต้อง fix นะเอ้ยไม่ต้อง fix ตรงนี้ เพราะเมื่อกี้เราใช้ขั้นตอนที่หนึ่งและขั้นตอนที่สอง fix ไม่ fix ขั้นตอนที่หนึ่ง fix แล้ว เพราะฉะนั้นตรงนี้ใช้เฉพาะหญิงที่มันติดกัน จึงจะสอดคล้องคำถามเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ตรงนี้คือหก ไอ้เดิมคือสองนี่หกเพราะฉะนั้น การกระทำนี้ขั้นที่หนึ่งคูณขั้นที่สองได้ต่อเนื่องกันสองคูณหกได้สิบสอง นะหรือหมุนต่อตรงนี้เนาะ กรณีที่สอง กรณีที่สองบอกว่าอะไรฮะ เอาเอาเอาชายเมื่อกี้เคลื่อนไปอีกนะตัวที่ fix เมื่อกี้เคลื่อนไปเป็นหลัก เพราะฉะนั้นใช้ชายหนึ่ง star นี้เป็นหลักและไล่ไปอยู่ในตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งนะนี่เดิมมันอยู่ตำแหน่งนี้ ไล่มันมาอยู่ตรงนี้แล้วไล่มันอยู่ตรงนี้เป็นกรณีที่สามนี่กรณีที่หนึ่งอยู่นี่กรณีที่สองไล่มันอยู่ตรงนี้กรณีที่สามก็ไล่มันอยู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้คือกรณีที่สองนะ เพราะฉะนั้นตรงกรณีที่สอง ใช้ชายหนึ่ง star อ่ะ ชายหนึ่ง star เป็นตัว fix ไว้ แล้วไล่ไปที่ตำแหน่ง เคลื่อนไปต่อขั้นตอนที่สามก็คือในกรณีที่ จากกรณีที่หนึ่งนะอ่าเหมือนกับกรณีที่หนึ่งเลยนะคือจัดชายอย่างเดียวก็คือสามลบหนึ่งได้สอง fac อ่าสามลบหนึ่ง fac อ่าขั้นตอนที่สี่เหมือนกับกรณีที่หนึ่งนะจัดเฉพาะหญิงอย่างเดียวได้สามไม่ต้องลบนะตรงนี้ได้สาม fac อ่าสุดท้ายกรณีที่สองก็จะได้เป็นขั้นตอนที่สามคูณขั้นตอนที่สี่ก็ได้สิบสอง ต่อไปเป็นกรณีที่สามกรณีที่สามมันอยู่ตรงนี้แล้วนี่กรณีที่หนึ่งอยู่ตรงนี้กรณีที่สองขยับมาตรงนี้กรณีที่สามแล้วจัดเฉพาะชายล้วนๆแล้วจัดเฉพาะหญิงล้วนๆเมื่อมัน fix ชายล้วนๆก็ต้องลบหนึ่งมันอยู่ตรงนี้ก็ลบหนึ่งพอมาย้ายมาตรงนี้ก็ลบหนึ่งพอย้ายมาตรงนี้ก็ลบหนึ่งเพราะฉะนั้นกรณีที่สามตรงนี้ นะ กรณีที่สามบอกว่า ให้ชายหนึ่ง star นี้เป็นหลักก็คือตัว fix ไล่ไปอยู่อ่าไล่ไปอยู่ตรงที่ตำแหน่ง ที่สามนี่ ชายสาม star นี่ ได้ขั้นตอนที่ห้าได้สอง ขั้นตอนที่หกได้ ได้สองนะ หลังจากนั้นก็ สอง ใช้หลักการต่อเนื่องคูณกันได้สิบสอง อ่าเพราะฉะนั้นแต่กรณีนะเขาบอกว่าเป็นกรณีที่หนึ่งก็ได้กรณีที่สองก็ได้ที่สามก็ได้เพราะฉะนั้นในกรณีที่หนึ่งเราต้องใช้บวกนะ หรือบวกกรณีที่สองบวกกรณีที่สามบวกกรณีที่สี่ตรงนี้เนาะ ผมถามว่าทำไมไม่ใช้ ไม่ใช้คูณนะตรงนี้ตรงนี้ผมถามอีกคำถามหนึ่งเนาะตรงนี้ก็ความตรงนี้ ผมถามว่าถามว่า จัดนะฮะ จัดให้ชายหนึ่งคนเป็นตัวเคลื่อนชายตรงนี้ฟิกก่อนแล้วจากนั้นเคลื่อนไปสามตำแหน่งสามที่อ่าตรงนี้เข้าใจนะแล้วผมถามตรงนี้ถามว่า แล้วแล้วทำไมไม่ข้ามมาที่หญิงล่ะ อ่าข้ามมาที่หญิงอ่ะ ไอ้ชายคนเมื่อกี้ข้ามมาที่หญิงอ่ะ อ่าถ้าข้ามมาที่หญิงก็ เกิดอะไรเกิดขึ้นมาผมบอกว่า หญิงไม่เคลื่อนที่ เป็นกรณีที่สี่ห้าหกอ่ากรณีที่สี่ห้าหกอ่ะหญิงไม่ได้เคลื่อนที่เนาะ ทำไมโจทย์ถามว่าทำไม อ่า ต่อไปหัวข้อต่อไปก็คือการจัดหมู่นะ เฉลยแบบวัดการจัดหมู่ผมจะอธิบายซ้ำๆอีกครั้งนึงนะเลือกคณะกรรมการที่ประกอบด้วยชายสองหญิงสองครูหนึ่งนะตรงนี้ คำว่ากรรมการนี่คือไม่ได้บอกตำแหน่งของมัน เพราะฉะนั้นเลือกใช้ C ตรงนี้ใช้ C นะแต่ถ้าบอกว่าเลือก เลือก กรรมการที่ประกอบด้วยประธาน รองประธาน เหรัญญิกตรงนั้นนะอย่างเนี้ย จึงใช้ค่า P นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ จากคนผู้ชายมีอยู่ยี่สิบคนหญิงมีแค่นี้ และก็ครูมีแค่นี้ถามว่าจะเลือกกรรมการอันนี้เขาบอกให้เลือกกรรมการนะแต่ถ้าเขาบอกให้เลือก กรรมการที่ประกอบด้วยประธานรองประธาน เลขาเหล่านั้นจึงใช้ค่าอันนี้ใช้ค่า C นะ ถ้ามีตำแหน่งใช้ค่า P นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็ช่วยคิดเนาะช่วยคิดผมบอกว่าจะใช้ P หรือแค่ C ใช้ C เพราะว่ากรณีชายสองเราเอาใครก็ได้ ไม่ได้มาจัดเรียงเป็นเลขาหรือเห็นละยิกหรืออะไรก็แล้วแต่ อ่ากรณีชายสองกรณีหญิงก็เหตุผลเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถ้ามององค์รวมก็คือห้าคนเลือกใครมาก็ได้ก็คือใช้ค่า C แต่ถ้าเลือกตรงนี้แล้วแล้ว เปลี่ยนตำแหน่งให้มันก็ใช้ค่า C นะ ไอ้ค่า P นะตรงนั้นนะเพราะฉะนั้นผมบอกว่าถ้าจัดแบบตำแหน่งบอกตำแหน่งให้มันประธานรองประธานหรือครูใหญ่รองครูใหญ่หรือผู้ช่วยแล้วแต่ก็ใช้ค่า P เนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้ทำได้สองวิธี วิธีง่ายๆก็คือเลือกชายมา ก็คือยี่สิบเลือกสองเลือกหญิงมาตรงนี้เลือกหญิงมา ยี่สิบห้าเลือกสองเลือกครูมาแค่นี้การกระทำนี้ต่อเนื่องว่าต้องกระทำแล้ว นะกระทำ ชายหญิงแล้วนี่ หรืออีกแบบหนึ่งก็คือนี่อันนี้ชายหญิงคูณกันนะ อีกแบบหนึ่งก็คือเขียนรูปเลยง่ายนิดเดียวเขียนรูปจากอันนี้ทั้งหมดอันนี้บางส่วนทั้งหมดบางส่วนทั้งหมดบางส่วน แล้วเราเอามาคูณกัน ก็ตอบ แล้วเอามาคูณกันก็ตอบ ดูข้อสองนะผมจะอธิบาย จะใช้ครั้งหนึ่งนะในการคัดเลือกกรรมการสามคนจากสมาชิกสโมสรยี่สิบคนที่มีนายสมชายนะ เป็นสมาชิกสโมสรแห่งนี้จะมีวิธีการคัดเลือกอย่างไรข้อหนึ่งบอกว่าให้นายสมชายได้รับการคัดเลือกเป็น กรรมการข้อนี้ยากหน่อยนะข้อสองบอกว่าในยี่สิบคนนี้ต้องการ มีสองคนเป็นสามีภรรยาจะถูกเลือกเป็นกรรมการด้วย ทั้งสองคนไม่ได้คือห้ามใช้สองคนเนี้ยสามีภรรยา วิธีการทำไง หลักการ ผมจะทำข้อหนึ่งนะตรงคำถามในข้อหนึ่งนะ ดูคำถามเนาะคำถามแล้วบอกว่าจะใช้ C หรือใช้ P เวียนเราใช้ C เพราะไม่ได้คิดลำดับก็คือเลือกมาเฉยๆไม่ได้ตั้งว่าคนนั้นเป็นหัวหน้าคนนี้เป็นหัวหน้า แต่ตั้งเป็นคณะเป็นกรรมการนะไม่ได้ให้ตำแหน่งดังนั้นใช้ใช้ C เนาะ จะเป็นผู้จัดการหรือรองผู้จัดการไม่ได้เขาบอกเป็นกรรมการเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็บอกว่าค่า C เนาะ นะเหตุผลเนาะ อันที่สองในในข้อสองนี่ข้อสองนี้บอกว่า จะใช้ C หรือ P เหมือนกันเหตุผลก็เหมือนกับข้อหนึ่งเนาะ อ่าผมจะเริ่มทำแล้ว วิธีทำในข้อหนึ่งการบังคับให้ได้ชายสมชายแน่นอนคือต้องเริ่มก่อนจึงจะเป็นข้อหนึ่งเป็นขั้นที่หนึ่งนะคือคำว่าต้องการสมชาย นะเราต้องเลือกเลย นะขั้นที่หนึ่งก็เลือกสมชายเลย เลือกมาทีเดียวเพราะฉะนั้นเลือกได้หนึ่งวิธีทำไมได้หนึ่งวิธีก็คือ C หนึ่งเลือกหนึ่งนะต่อไปขั้นตอนที่สองก็เลือกคนอื่น อีกสองคนให้ครบสามคนเว้นตรงนี้ก็คือ C อ่ามันเหลือสิบเก้าแล้วแหละเมื่อกี้ยี่สิบหรือสิบเก้าเลือกมาสองเว้นทำไมสิบเก้าเพราะใช้สมชายไปแล้วหนึ่งคนตรงนี้เนาะ ก็เลือกมาสองใครก็ได้เว้นตรงนี้สิบเก้าแฟกส่วนตรงนี้ได้แค่นี้เว้นผมถามว่าทำไมสองเพราะต้องการสามคนทำไมตรงนี้เลือกสองเพราะต้องการสามคนแต่เลือกสมชายไปในขั้นตอนที่หนึ่งแล้ว จึงเหลือสองนะเว้นต่อไปเป็นกฎนะก็ใช้กฎการคูณเพราะทำต่อเนื่องกันก็คือทำขั้นที่หนึ่งและตามด้วยขั้นที่สองนี่นี่ขั้นที่หนึ่งเลือกหนึ่งคน ขั้นที่สองเลือกมาสองคนอ่าตรงนี้ก็ C หนึ่งเลือกหนึ่งคูณด้วย C สิบเอ็ดเลือก C สิบเก้าเลือกสองคูณกัน นะ ส่วนของข้อสองนะข้อสองบอกว่า ถ้าไม่มีสองคนที่เป็นสามีภรรยานี่ตีความให้ดีนะ ไม่มีสองคนที่เป็นสามีจึงเหลือสิบแปดคน ที่ต้องเลือกอ่านี่จำให้ดีตรงนี้วิธีการ หลักการสำคัญคือตรงนี้ไม่เลือกเขา มีอยู่ยี่สิบก็เหลือสิบแปดในสิบแปดเลือกมาสามเลยเนาะเพราะไม่เอาสองเนี่ยเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็ C สิบแปดเลือกสามเนาะ ตรงนี้ไม่เอาสองคนนั้นสามีภรรยา อ่าไม่เอาเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็ได้ C สิบแปดเลือกสาม อ่ายากหน่อยสำหรับการการและการใช้สมอง คิดตรงนี้สิบแปดคืออะไรสิบแปดก็คือไม่เอาสองคนที่เป็นสามีภรรยา อ่าสามคืออะไรสามคนคือเลือกมาสามคนที่เป็น กรรมการนะ อ่ากรรมการ ข้อสองไม่ใช้กฎต่อเนื่องอ่าข้อสองไม่ต้องใช้กฎต่อเนื่องเพราะเลือกทีเดียวสามคนเลยเนาะ อ่า หลักการนี่ ไอ้วิธีง่ายคือทั้งหมดบางส่วนบางส่วน อ่าในในข้อหนึ่งนะ ในข้อสองนี่ลองทำเองเนาะในข้อสองก็ใช้ตัวนี้ไปเลยอ่าจบไปเลย สี่สิบแปดเลือกสามเลยตรงนี้ อ่าบางส่วน ทั้งข้างบนนี้ก็คือยี่สิบก็เลือกมาสามคนเลย แต่ตัดทิ้งซะสองคน เว้นตรงนี้ก็เขียนใหม่ก็คือเดิมอ่ะทั้งหมดนี่ทั้งหมดเนี่ย ทั้งหมดนี่ ก็คือยี่สิบ อ่าแต่เราไม่เอาสองคนก็เหลือทั้งหมดคือ เหลือทั้งหมดก็คือ อ่าสิบแปดแล้วก็คือยี่สิบลบกับสอง สองคนนั้นสามีภรรยาเว้นในตำแหน่งนี้ทั้งหมดตรงนี้เหลือสิบแปดคนเว้นเราเลือกมาสามคนเลือกสาม เลือกสามตรงนี้เว้นตรงนี้ก็คือสี่สิบแปดเลือกสามแล้วตอบเลยตรงนี้ อ่าแต่ตรงนี้มีสองขั้นตอนเนาะ นี่คือข้อหนึ่งเนาะ ข้อสองนะ อ่าอันนี้เนาะ อันนี้เดิมทั้งหมดมีข้อสองนะเดิมทั้งหมดมียี่สิบคนแต่เราไม่เอาสามีภรรยาสองคนเราก็ตัดทิ้งเสียเหลือสิบแปด สิบแปดก็เลือกมาสามคนเป็นคณะกรรมการ อ่า ข้อสามบอกว่ากำหนดให้จุดอ่าสิบจุดบนเส้น รอบวงของวงกลมถ้าต้องการ ถ้าต้องการลากส่วนของเส้นตรงคือเชื่อมต่อทั้งสิบจุดนะ อ่าทั้งสิบจุด จะมีส่วนของเส้นตรง ที่เชื่อมจุดเหล่านั้นมากที่สุดอ่ากี่เส้นไอ้เส้นตรงนี่ ไอ้ไอ้นี้อย่างนี้เรียกว่าส่วนของเส้นตรงนะจุดสองจุดนี่ไอ้นี้คือเส้นตรง นะจุดนี้จุดนี้แล้วมีลูกศรแต่ผมใช้เหมือนกันเลยเนาะ อ่ะใช้เหมือนกันเลยความหมายมันก็เหมือนกันนะ ผมก็บอกว่าไปดูในคำตอบนะเออเออคำถามนะตรงนี้ คำถามนี่เริ่มจากคำถามนี่ ส่วนของเส้นตรงนี้ที่เชื่อม อ่าจะได้กี่เส้นตรงนี้เริ่มจากตรงนี้ก่อนจะใช้ C หรือใช้ P เนอะโจทย์ถามอะไรจะใช้ C หรือใช้ P อ่าโจทย์ก็จะถามส่วนของเส้นตรงคำตอบก็คือ ใช้ C หรือใช้ P ใช้ C เพราะว่าผมเลือกจุด A กับจุด ผมเชื่อกอไก่กับขอไก่ ก็กลายเป็นเส้นตรงนั่นแหละแล้วขอไข่กับกอไก่ก็กลายเป็นเส้นตรงนั่นเองอ่าเพราะฉะนั้นมันเหมือนกันเหมือนกันไอ้ C นี้ก็คือไม่คิดลำดับไม่คิดลำดับไม่ คิด ลำดับ อ่าไอ้ P นี่คิดลำดับ คิดลำดับหลักการเนาะ ตรงนี้ต่อ อ่าผมจะอธิบายตรงนี้เราเขียนรูปมา เขียนรูปเราใช้ชอหนึ่ง เอ หนึ่ง เอ สอง ดีกว่านะตรงนี้เป็น เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม เอ สี่ ไปเรื่อยๆง่ายดีอย่าไปใช้ A B C D E F นะ อ่าใช้ A ถึงสิบนะ เวียนลองวาด จุดสิบจุดเพราะว่าเส้นตรงหนึ่งเส้นเชื่อมระหว่างจุดสองจุดเวียนจุด A กับจุด B ลากเส้นได้ก็คือ A อ่านี่นี่ขีดขีดข้างบนนี่ เอ หนึ่ง กับ เอ หนึ่ง กับ เอ สอง นะส่วนของเส้นตรง อ่า ส่วนของอีกอีกอันหนึ่งนะ อ่าอีกอันหนึ่งเนี่ยอันนี้ แบ่งแบ่งเลยเนาะ ถ้า เอ สอง กับ เอ หนึ่ง นะ เอ สอง กับ เอ หนึ่ง เอ หนึ่ง กับ เอ สอง คือเส้นเนี้ย เอ สอง กับ เอ หนึ่ง ก็คือเส้นเนี้ย เพราะฉะนั้นนี่นี่ผมแบ่งครึ่งเนาะ เพราะฉะนั้นผมก็โยงมา ไอ้นี้ได้ เอ สอง กับ เอ หนึ่ง เพราะฉะนั้นผมว่าเส้นนี้คือเส้นเดียวกันเนาะ นะเส้นเดียวกันเพราะฉะนั้นจึงได้ว่าเป็นการจัดหมู่นั่นเองใช้ค่า C นั่นเอง เพราะฉะนั้นจึงนำสิบมาจัดหมู่ตรงนี้เพราะฉะนั้นตรงนี้คือใช้สิบเลือกสองคำตอบก็ได้สิบห้า นะ ตรงนี้นะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นจุดใดๆเนาะ ต้องการสามเหลี่ยมก็สิบเลือกสามต้องการสี่เหลี่ยมก็สิบเลือกสี่ นะ ตรงนี้เนาะตรงนี้ผมเขียนว่าถามในข้อสามข้อเนี้ย ถามว่าเราหาชาย หนึ่งคนโดยการฟิกแล้วหมุนไปตำแหน่ง ชายคนที่สาม โอ้อันนี้ข้อหนึ่งนะอีกข้อหนึ่ง อ่าอีกข้อหนึ่งที่เกี่ยวกับชายหญิงอ่ะ ที่แต่ แต่ไม่หมุนถึงตำแหน่งหญิงอันนี้ข้อนึงนะข้อสองนะ รู้สึกข้อสอง อ่าหลักการก็คือถ้าเป็นวงกลมนะเราจะไล่ไปทีละตำแหน่ง นะ คำถามถามว่า แต่ทำไมไม่ไปไล่ ในตำแหน่งของผู้หญิงนะ นะคำถามถามนี่อันนี้คือเกริ่นมา หลังจากถามว่าทำไมไม่ไล่ถึงตำแหน่งของผู้หญิง